สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการ Soccer Society สังคมกีฬาสุดมันสร้างสรรค์กีฬาฟุตบอล กับผมอาร์มวิภาสธนาศักดิ์สุวรรณครับ วันนี้ผมมีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมครับ สนามหญ้าเทียมนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ชอบแล้วก็รักในการเตะฟุตบอล แล้วก็รักในกีฬาฟุตบอลนะครับผม สนามนี้ตั้งอยู่ย่านถนนรามคำแหงครับ ใกล้ๆกับสี่แยกมิสทีนครับผม บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนั้น ตามผมไปดูข้างในกันครับ ครับวันนี้เราก็จะมาพบกับเจ้าของสนามมิสทีนสเตเดียมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับพี่เจ้าของสนามกันเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราพบกับพี่โชคครับเจ้าของสนามมิสทีนสเตเดียมนะครับผม สวัสดีครับพี่โชคครับ สวัสดีครับผม พี่โชคครับวันนี้เรามาที่สนามของพี่โชคนะครับผมวันนี้เราก็อยากรู้เรื่องของว่าวันนี้แนวคิดว่าวันนี้พี่โชคทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยครับพี่พี่โชคคิดยังไงถึงถึงมาจับธุรกิจสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแล้วก็ ทำไมถึงอยากทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องอาร์มแล้วก็รายการ Soccer Society มากๆนะครับที่ให้โอกาสพี่วันนี้จริงๆเนี่ยแนวคิดคือตอนแรกเนี่ยเด็กๆเนี่ยพี่เล่นบอลตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เรียกว่าเออห้าหกขวบพี่ก็เล่นบอลมาตลอดจนเข้าโรงเรียนก็เป็นนักบอลโรงเรียนจนเข้ามหาลัยก็เป็นนักบอลมหาลัยนะครับแต่อย่างเดียวคือไม่ได้ติดทีมชาติแค่นั้นเอง <laughs> ครับแล้วก็สุดท้ายคือเห็นเพื่อนฝูงก็คืออยากมารวมกลุ่มกันด้วยว่าเออสมมุติว่าถ้าคนเอ้ยเวลามีเพื่อนอยากหาสนามบอลเล่นกันทำไมเราต้องไปเช่าคนอื่นเล่นต้องไปหาสนามเพื่อนคนอื่นเล่นเราก็พี่เลยคิดว่าเอ๊ะเรามาทำสนามบอลเราเองดีกว่า นะครับอย่างน้อยคือหนึ่งเวลาเพื่อนฝูงด้วยเวลาเล่นบอลก็มาเจอกันมารวมตัวกันนี่คือแบบแรกคือเรื่องเพื่อนจะได้มาเตะบอลด้วยกันนะครับไม่ต้องไปเช่าที่อื่น สองเวลาเราจัดแข่งบอลอะไรเนี่ยก็คือเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นมันก็จะได้มีสายป่านเวลามาเล่นบอลด้วยกันนะครับสามอีกหนึ่งก็คือเห็นน้องๆระดับเยาวชนที่บางคนเนี่ยบางทีเอ่อไปต่างจังหวัดบ่อยบางทีน้องๆเนี่ยไปเตะบอลตามสนามหญ้าตามสนามบางทีโอ้เป็นปากควายปากเลอะไรเงี้ยพี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยถ้ามีโอกาสก็อย่างน้อยมีสนามที่มันดูมีมาตรฐานนิดนึงแล้วก็อย่างน้อยมันไม่ได้เป็นขรุขระอย่างน้อยมาเล่นบอลได้นะครับจริงๆหลักๆเนี่ยคือพี่อยากให้น้องๆระดับเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสหันมาเล่นกีฬานะครับอย่างน้อยหนึ่งไม่ต้องไปเล่นเรื่องของเอ่อไม่รามยามปิดเทอมก็เป็นเรื่องของยาเสพติดเล่นเกมอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยก็มีโอกาสมีเวลาว่างได้จะได้มีเยาวชนได้มีสนามบอลเล่นกันนะครับนี่คือหลักๆจริง ส่วนแนวคิดต่อมาคือจริงๆที่อยากทำสนามบอลเนี่ยคือคิดว่าเราสมมติว่าเราทำงานวันหนึ่งเนี่ยเราวันหนึ่งมันก็ต้องถึงจุดทางตันสู้เราทำธุรกิจอย่างน้อยมันมีโอกาสที่มันมีโอกาสเติบโตได้แล้วก็อย่างน้อยได้เจอในวงการเดียวกัน
คือตอนนี้อย่างที่บอก ตอนนี้ฟุตบอลเป็นกระแสเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ก็เลยต้องเราก็หันมาจับธุรกิจที่เป็นฟุตบอลแล้วทีนี้มองตอนช่วงแรกที่จับธุรกิจเนี่ยมองความเป็นไปได้ว่าไงครับพี่
ครับคือตอนแรกก็ต้องยอมรับว่าแฟนก็บอกว่าบ้าว่าบ้าว่าบ้าว่า <laughs> คือถามว่าคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเวลาเราเตะบอลอ่ะเรามันจำเป็นต้องไปเช่าเขาหรอเราก็เตะตาม วัดก็ได้เตะตามสนามของโรงเรียนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยที่ว่าหนึ่งกิจสนามบอลเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องอาศัยที่ตัวคนทำก่อน ว่าใจรักไหมคือถ้าคิดแค่ว่ามาลงทุนแล้วก็มีคนไม่มีคนก็คือให้ลูกน้องดูแลไปเนี่ยอันนี้ไม่ได้แน่นอนถ้าเราไม่รู้เรื่องกีฬาแล้วใจเราไม่รักจริงเนี่ยคือคนจะมองคิดว่าทำไปไม่จะทำไปโดนบ้าอะไรเพราะว่าน้อยไม่รู้ว่าคนจะมาเตะหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมครับคือมันต้องอยู่ที่ตัวเราก่อนว่าเราอยู่อยู่อยู่ในวงการนี้ไหมใจเรารักไหมแล้วของเราอ่ะโอเคไหมมากกว่าครับ
ครับผมต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โชคอีกครั้งนะครับผมที่วันนี้ให้เราได้มาทำรายการดีๆครับผมได้สนับสนุนผู้ประกอบการฟุตบอลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับผมให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการได้ออกกำลังกาย ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมยังไงเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมเพียงแค่โทรจองล่วงหน้าเนาะอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากรายการ Soccer Society คุณจะได้ส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมครับวันนี้เราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอเทนาโกครับเหมาะสำหรับนักกีฬาที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับผมครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ Soccer Society ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วครั้งหน้าครับผมเราจะไปสนามที่ไหนยังไงฝากท่านผู้ชมติดตามชมนะครับผมท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท soccer โซไซตี้ ดอท เน็ต นะครับผมแล้วเราพบกันครับในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ